ครับผม
มาตรงที่ Pharmacist Care ค่ะ คือเขาทำอะไรบ้างคะกับคนไข้
Intervention ที่ Pharmacist Care ให้กับคนไข้นะครับ ก็จะมี ใช่ ก็ก็ปกติแหละครับ คือ
มีหมายถึงบอกใน paper มีไหมเขาบอกไหม
บอกครับ
อ่าอ่ามีอะไรบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยครับทำยังไงบ้าง
ก็คือ intervention ที่เขาให้เนี่ยคือมีการ training web only คือต่างประเทศเขาจะมีเขาจะมาทำการรักษาเนี่ยเขาจะต้องผ่านในระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีระบบนี้ก็คือ ถ้าเป็นในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตก็คือเขาเขาจะสอนในเรื่องการรับส่งอีเมลนะครับ แล้วก็การอ่านข้อมูลมากับเมลก็คือมีการ refill medication ก็คือมีแล้วก็มีการอ่านค่าบันทึกต่างๆ ที่แพทย์ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นค่าแลบของระดับความดันโลหิต กลุ่มยายาต่างๆ ผลข้างเคียงของยา การใช้ยา การรับประทานยาครับ
หมายถึงอ่านได้จากเว็บ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเป็น Pharmacist Care โดยตรงก็คือ เขาจะมีการให้คำแนะนำต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ยาที่มากขึ้น โดยโดยติดต่อกับคนไข้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการอ่านผลค่าแลบต่างๆ ในการประเมินตัวเอง การดูการดูแลตนเองนะครับ
แล้วมั่นใจในในการใช้เว็บมากแค่ไหนอ่ะหรือว่ามันมันมีที่จะเกิด error อะไรได้ไหมคะการที่มันผ่านเว็บอะ
นี่ก็เป็นข้อจำกัดข้อจำกัดหนึ่งนะครับ ก็คือผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยใช้เว็บไซต์ไม่ค่อยเป็นกันนะครับ ส่วนการศึกษาเนี้ยจะจะเลือกเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่เขาใช้เว็บไซต์เข้าเข้าถึงอีเมลต่างๆ มากกว่า
ค่ะ วอชิงตันสเตทค่ะ
ประเทศไร
สหรัฐค่ะ สหรัฐค่ะ
สหรัฐอเมริกา เขาเป็นคนใต้อาจารย์